สวัสดีค่ะ พบกับช่อง DD Fun Kids วันนี้มีเกมตอบคำถามยาสามัญประจำบ้าน มาให้น้องๆได้เล่นกัน ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มเกมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ยาชนิดใดใช้ทาและนวดบริเวณที่มีอาการปวด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สาม ยาหม่องค่ะ ข้อที่สอง ยาชนิดใดใช้ทำความสะอาดบาดแผล เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่หนึ่ง แอลกอฮอล์ค่ะ ข้อที่สาม ยาชนิดใดใช้บรรเทาอาการไอและขับเสมหะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สอง ยาแก้ไอ มีทั้งแบบน้ำและลูกอมค่ะ ข้อที่สี่ ยาชนิดใดใช้บรรเทาอาการจุกเสียด ท้องอืด ท้องเฟ้อ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สาม ยาธาตุน้ำขาวค่ะ ข้อที่ห้า ยาชนิดใดใช้บรรเทาปวดและลดไข้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สอง ยาแก้ปวดลดไข้ พาราเซตามอลค่ะ ข้อที่หก ยาชนิดใดใช้สำหรับโรคผิวหนัง เช่น กาก เกลื้อน สังคัง เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่หนึ่ง สีมาครีมสำหรับโรคผิวหนังค่ะ ข้อที่เจ็ด ยาชนิดใดใช้ทากันยุงกัด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สาม ยากันยุงค่ะ ข้อที่แปด ยาชนิดใดใช้ดม แก้วิงเวียน หน้ามืด คัดจมูก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สอง ยาดมค่ะ ข้อที่เก้า ยาชนิดใดใช้บรรเทาอาการแพ้อากาศ ลดน้ำมูก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่หนึ่ง ยาแก้แพ้ค่ะ ข้อที่สิบ ยาชนิดใดใช้บรรเทาอาการท้องเสีย เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สอง ยาแก้ท้องเสียค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ สำหรับคลิปที่จบลงไป ก่อนจากกัน พี่ดีๆฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง DD Fun Kids ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ